วิเคราะห์ สี่ ทีมที่มีโอกาสตกชั้น หากโชว์ผลงานไม่ดีในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีก VNL ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งมีการปรับรูปแบบใหม่ โดยเพิ่มจำนวนทีมเป็น สิบแปด ทีม และยกเลิกสถานะทีมหลัก core team ทำให้ทุกทีมมีโอกาสตกชั้นเท่าเทียมกัน ทีมที่จบอันดับสุดท้าย อันดับที่ สิบแปด จะถูกปรับตกชั้น และทีมที่มีอันดับสูงสุดในแรงกิ้งโลกที่ไม่ได้เข้าร่วม VNL จะได้รับการเลื่อนชั้นในปีถัดไป ทีมที่มีความเสี่ยงตกชั้นสูงสุดใน VNL สองพันยี่สิบห้า จากผลงานใน VNL สองพันยี่สิบสี่ ทีมที่มีความเสี่ยงตกชั้นมากที่สุดได้แก่ หนึ่ง เกาหลีใต้ ใน VNL สองพันยี่สิบสี่ เกาหลีใต้ชนะเพียง สอง นัดจาก สิบสอง นัด มีอัตราส่วนเซตที่ชนะต่อแพ้เพียง ศูนย์จุดสองสี่สอง และอัตราส่วนคะแนนเพียง ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดสี่ ซึ่งเป็นอันดับสุดท้ายในตารางคะแนน สอง บัลแกเรีย ชนะ สอง นัดจาก สิบสอง นัด มีอัตราส่วนเซตที่ชนะต่อแพ้ ศูนย์จุดสามสองสี่ และอัตราส่วนคะแนน ศูนย์จุดแปดหนึ่งหนึ่ง ซึ่งเป็นอันดับรองสุดท้ายในตารางคะแนน สาม ฝรั่งเศส ชนะ สอง นัดจาก สิบสอง นัด มีอัตราส่วนเซตที่ชนะต่อแพ้ ศูนย์จุดสามหนึ่งสาม และอัตราส่วนคะแนน ศูนย์จุดแปดสามสาม ซึ่งอยู่ในอันดับที่ สิบสี่ จาก สิบหก ทีม สี่ ไทย ชนะ สาม นัดจาก สิบสาม นัด มีอัตราส่วนเซตที่ชนะต่อแพ้ ศูนย์จุดสามสี่สาม และอัตราส่วนคะแนน ศูนย์จุดแปดห้าสอง ซึ่งอยู่ในอันดับที่ สิบสี่ จาก สิบหก ทีม ปัจจัยที่ส่งผลต่อความเสี่ยงตกชั้น ฟอร์มการเล่นในรอบแรก การเริ่มต้นที่ไม่ดีอาจทำให้ทีมตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากในการไล่ตามคะแนน ความแข็งแกร่งของคู่แข่งในกลุ่ม หากทีมต้องเผชิญกับคู่แข่งที่มีอันดับสูงในกลุ่มเดียวกัน อาจทำให้โอกาสในการเก็บชัยชนะลดลง การบาดเจ็บของผู้เล่นหลัก การขาดผู้เล่นสำคัญเนื่องจากอาการบาดเจ็บ อาจส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพของทีม ทีมเหล่านี้ต้องเผชิญกับความท้าทายในการปรับปรุงฟอร์มการเล่น และเพิ่มประสิทธิภาพในการแข่งขัน เพื่อหลีกเลี่ยงการตกชั้นใน VNL สองพันยี่สิบห้า การติดตามผลงานของทีมเหล่านี้ในช่วงต้นของ VNL สองพันยี่สิบห้า จะเป็นสิ่งสำคัญในการประเมินโอกาสในการตกชั้น และการปรับกลยุทธ์เพื่อหลีกเลี่ยงอันดับสุดท้ายในตารางคะแนน